สวัสดีครับ พี่เข้มทางบอลมาแล้วนะวันนี้มาดูแนวทางคู่ที่น่าสนใจสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมก็มีทีมจากพรีเมียร์ลีกนะผมที่ได้ไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างลิเวอร์พูลนะที่ผมจะจัดให้คืนนี้ แต่อย่าลืมนะผมใครที่อยากเป็นครอบครัวเดียวกันเข้าพูดคุยด้วยกันนะครับผมทางเข้าอยู่หน้าช่องได้เลยนะครับวันนี้ก็มาจัดให้ก็อย่างที่ผมบอกไปลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางเรนเจอร์นะครับผมเตะเวลาตีสองตรงลิเวอร์พูลฟอร์มห้านัดหลังสุดก็ถือว่าก็ไม่ได้ดีเด่อะไรนะครับผมเก็บชัยชนะได้สองเสมอสองแพ้ไปหนึ่งกับมาตรฐานในตัวเขานะครับผมก็ถือว่าฟอร์มถือว่าใช้คำว่าแย่ได้เลยนะกับช่วงนี้นะครับกับการนะครับผมกับเรนเจอร์ก็ถือว่าฟอร์มก็ไม่ได้ดีเหมือนกันชนะไปสองแพ้ไปสามแต่ถ้ามาดูนัดล่าสุดของทางลิเวอร์พูลนะก็ฟื้นจากความตายมาได้นะผมที่โดนไบรตันนำไปก่อนสองประตูศูนย์แล้วกลับมาเสมอสามประตูต่อสามนะครับแต่เขาก็ยิงนำก่อนด้วยนะแต่ก็โดนไบรตันตีเสมอมาได้นะส่วนทางในแชมเปี้ยนลีกนะครับผมเขาก็ชนะทางอาแจกมาได้สองประตูต่อหนึ่งแล้วก็พ่ายกับนาโปลีนะผมสี่ประตูต่อหนึ่งก็ถือว่ายับเหมือนกันนะสำหรับนัดนั้นนะส่วนทาง เรนเจอร์นะผมนัดล่าสุดเขาชนะฮาร์ทมาได้ สี่ศูนย์ นะก็ในลีกของเขาก็ถือว่าทำได้ดีแต่ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเขาแพ้นาโปลี สามศูนย์ นะครับผมแล้วก็แพ้อาแจก สี่ศูนย์ และเป็นการไปเยือนด้วยก็ถือว่าฟอร์มไปเยือนของทางเรนเจอร์ดูแย่มากเลยนะครับมาดูเรื่องความพร้อมของทางลิเวอร์พูลนะผมก็นำทัพมาด้วยโมฮาเหม็ดซาร่านะผมเจมิลเนอร์และเวอร์จิลฟานไดส่วนทางเรนเจอร์นะผมนำทัพมาด้วยไลอันเคนนะผมสตีเวนเดวิสแล้วก็เป็นคามาร่านะถ้ามองเรื่องความพร้อมนะผมก็ต้องมองว่าลิเวอร์พูลดูดีกว่านะผมทั้งคุณภาพนักเตะนะแต่ อย่างนัดล่าสุดทางลิเวอร์พูลนะผมก็ปัญหาหลักๆก็คือแนวรับนะเขามีปัญหามากการประสานการการประสานเกมกันแต่ละทีนะครับผมยังดูแบบขาดขาดได้หายไปนะกับลิเวอร์พูลฟอร์มฤดูกาลที่แล้วนะครับผมก็เลยมองว่านัดนี้นะถามว่าแนวรุกของทางเรนเจอร์ดูน่ากลัวนะก็ยังมีส่วนนะครับผมแต่เขายังไม่สามารถทำสกอร์ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบนี้ได้เลยนะครับผมก็เลยมองว่าโอกาสที่จะมาเปิดประเดิมทำสกอร์ได้ในกลุ่มนี้นะครับก็มีอย่างมากนะก็โอกาสที่จะทางลิเวอร์พูลโดนยิงก่อนแล้วกลับมาพลิกชนะเป็นในรูปแบบเดิมๆเงี้ยมีแน่นอนนะผมนัดนี้ผมเลยมองว่าสกอร์สูงมีโอกาสได้ยิ้มอย่างมากนะครับผมนัดนี้ขอจิ้มไปที่สกอร์สูงได้เลยนะครับ